สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้
วันนี้เทปเท่าไหร่ครับแบงค์
เทป 11
แล้วนี่
พบกับน่าน
น่าน FC ต้องขอแสดงความเสียใจครับเป็นอุบัติเหตุ
ครับก็อุบัติเหตุทางการเดินทางของนักเตะน่าน
ใช่วันนี้
เราไปเยือน
ออกไปเยือนฮะ ขุนพลพญาพิชัยดาบหักแน่นอนวันนี้เราไปกันเองในสุดเราได้ออกไปกันเองแล้ว
ครับ
เราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่า
เม็กซิกันบัสเนี่ยออกไปแล้วเราจะเดินทางไปอุตรดิตถ์อิตรดุษ
ตอนนี้ ก็เดี๋ยว ไปกันเลย
ครับผมไปเจอกันที่อุตรดิตถ์ครับผม
Yeah, everybody. Wait.
ตอนนี้เดินทางถึงศรีสำโรง
Touchdown. It's ready, me for ready for guitar bar.
วันนี้นะฮะทีมงาน Sukhothai LiveScoreTV ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางอันมหาโหด
Pump up the music, man. Pump up the music.
หน้านี้เป็นรถแฟนคลับของสุโขทัย FC นะฮะ แหมดูสีนี่แม่มันรถสกัดเม็กซิกันทัวร์ ทำไมกูเหมือนดีเจบ้าง
That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
สนับสนุนโดย iCare Pass
มาตอนนี้แล้วก็มาอยู่กันที่สนาม หมอนทอง ไม้หมอน หมอนไม้ มันถูกและอี
ถูกไหม
บรรยากาศแฟนบอลวันนี้โอ้โหสังเกตได้ว่า
มาแล้วสุโขทัยมากัน
มาเยอะมากฮะตอนนี้เหมือนเราเล่นในบ้านอีกแล้ว
กองเชียร์ของทีมเยือนเนี่ยเยอะกว่าทีมเหย้าอีก
ใช่วันนี้แฟนคลับสุโขทัยตามมาเยอะมากครับ
ถ้าเราชนะอุตรดิตถ์
ถ้าเราวันนี้นะครับเราชนะอุตรดิตถ์นะครับเราก็จะทำแต้มไปเท่ากับพิโลก ใช่ครับ
อาจจะต้องใช้ภาษาเทพ
สาเทอุมาซิกะดะ
อาสานะขึ้นมาเลย
โอ้ลำพัดสกะดะ
ทุย
ก็ไปดูบรรยากาศครึ่งแรกไปดูเลยฮะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม ครับผมคุณเกื้อ
ตอนนี้ทุกทีช่วงนี้จะเป็นช่วงแนะนำพิตตี้
สาวสวย
หนุ่มหล่อมาบ้างใช่
เอาใจสาวๆที่ดูกันบ้างคุณแอนดรูสวัสดีคุณแอนดรูครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแอนดรูภูมินเอ็มสวรรณครับ เบอร์ 40 กองหน้าครับ
คุณแอนดรูมาจากสโมสรไหนครับเนี่ย
จากสโมสรอิงเกอร์วูดยูไนเต็ดครับ จากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
นำเข้าจากออสเตรเลีย แล้วรู้สึกไงบ้างกับแฟนบอลดีกว่า
ดีมากเลยครับเหมือนดีดีครับ
รู้สึกดีฮะ
ดีครับ แฟนบอลเยอะเลย
รู้สึกยังไงที่ได้มาอยู่สุโขทัย FC ครับ
ดีครับ ทุกอย่างก็ดีแฟนบอลแล้วก็นักบอลก็ดีครับ
จริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ออสเตรเลียเลยครับ
อยู่ออสเตรเลียตั้งแต่กำเนิด
เกิดที่นู่นเลยครับ
โอ้ถึงว่าไม่ได้พูดว่าเกิดที่นู่นเกิดที่นู่น
มีแฟนหรือยังตอนนี้
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อุ่นใจฮะสาวอุ่นใจนะฮะ อยากให้ดูฝากถึงแฟนบอลสาวน้อยสาวใหญ่
ก็อยากจะฝากแฟนบอลให้มาดูเยอะๆ ให้กำลังใจผมแล้วก็ทีมสุโขทัย FC ครับ
ก็วันนี้ต้อง
ขอบคุณคุณแอนดรูมาก
ขอบคุณแอนดูมากก็เป็นกำลังใจให้เขาหายเจ็บไวๆแล้วก็กลับมาลงสนามไวๆก็วันนี้ก็ขอบคุณแอนดูครับ
ๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณแอนดรู
Love you สุโขทัย FC ครับ
สนับสนุนโดย iCare Plus
จบแล้วครับผมตอนนี้ที่สนามอุตรดิตถ์ครับแบงค์
เอาไปอีกแล้ว3แต้ม2ประตูต่อ เรียบร้อย
ตอนนี้เราอยู่กับคู่พี่น้องมาสบูวอที่ฮอตที่สุดตอนนี้ครับ เราอยู่กับสิทธิชัยและศิริศักดิ์มาสบูวอครับสวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยเป็นไงฮะ
ประสบความสำเร็จครับคว้า3แต้มได้ ก็ถามว่าเกมอาจจะชุลมุนหน่อย อาจจะเป็นเพราะพื้นสนามที่แฉะแล้วก็ไม่เรียบ แต่เราก็ยังคว้า3แต้มได้ก็
เป็นไงครับพี่ตู้ครับรู้สึกไงฮะ
ก็วันนี้เราเตรียมตัวมาก็มาเล่นกับพื้นนะครับ แต่มาเจอสภาพสนามแบบที่แฉะๆก็
น้ำยังขังอยู่เลย
เลยเจอสนามนี้เราไม่สามารถเล่นกับพื้นได้ครับต้องโยนอย่างเดียวครับ
รูปเกมโดยรวมพี่รูปเกมโดยรวมเลยวันนี้
ถามว่ากดดันไหมกดดันครับเพราะเราพลาดไม่ได้ ถ้าเราพลาดเราก็ถึงกับต้องแบบว่าต้องมาลุ้นอาจจะต้องไปเพลย์ออฟหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เราก็ทำได้ดีครับ
ทิศทางในอนาคตนะพี่คาดหวังว่าเราจะไปถึงไหน
ก็มาถึงขั้นนี้ก็ต้องไปที่หนึ่งให้ได้ครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนบอลที่ยังไม่ค่อยได้ตามมาเชียร์ยังไม่ค่อยได้กล้าเข้ามาเชียร์บอลนะครับพี่
ก็ฝากแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ครับ ก็ขอบคุณแรงใจเสียงเชียร์ทุกเสียงมีคุณค่าครับ แล้วก็ฝาก แฟนๆที่บ้านที่ติดตามอยู่ก็ พยายามมาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆครับ
ต้องขอบคุณทั้งสองคนพี่น้องบัสบัวครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย iCare Plus
โอ้โห เรียสุขา
เดี๋ยวชื่นใจครับคุณเกื้อวันนี้
แน่นอนฮะเรามาไม่ไกลไม่ไกลวันนี้เกือบ100 โลนั่นเองชิวๆก็วันนี้เป็นความสุขฮะแต่ในสิ่งอื่นใดเลยก็อยากจะกล่าวไปถึงนัดสุดท้ายนัดที่แล้วเราก็ขอให้ทีมน่าน
ครับผม
เรียกขวัญกำลังใจกลับมาสิ่งใดที่แฟนบอลสุโขทัยทำผิดพลาดไปก็ ตัวแทนผมในฐานะตัวแทนแล้วกัน
ครับ
ขอกับ
ตัวแทนประกันเหรอ
ตัวแทนทำงานชีวิต เป็นตัวแทนแฟนบอลวันนี้ก็อยากจะขอโทษ
ครับ
ผ่านสื่อเราเลยดีกว่า
ครับ
ทิ้งท้ายไว้ดีกว่าวันนี้
ครับผม
เป็น3แต้มอีกครั้งหนึ่ง
ครับอุมาซิกาดา
อุมาซิกาดาอุซากาดา อุมาซากาดา
ผม
ต้องลาไปก่อนวันหน้าเจออะไร
นัดหน้าเราพบกับตาก
ถูกต้องเอาให้แห้งเลย
เปิดบ้านต้อนรับผมขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะฮะ
ใช่ติดตาม
ก็อย่าลืม Facebook Fanpage
ที่เดิม
โกไทยไลฟ์สกอร์พ่อกูรวยโกไทยไลฟ์สกอร์พ่อกูรวย
ที่เดิม ก็แน่นอนฮะ EP นี้เท่าไหร่นะ11
อันนี้11
11นะ
11 11กูเริ่มสับสนกับตอนรายการตัวเองมากเลยตอนนี้
ก็ลาไปก่อนฮะอาทิตย์นี้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
ครับผมในบ้าน
วันนี้ผมสองคนฮะกอเกื้อและ
แบงแบง
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็นองขอบ